สวัสดีค่ะ มาเลือกโดนัทกันค่ะ
ค่ะ
ให้ถือหน่อย โอ้
เอาพอนเดลิงฝั่งนู้น
ไหนนะ
นู่น
นู่นเหรอ
สีชมพู สองชิ้นค่ะ สี
ฮะ อะไรนะ
ไปทางนู้นลูกสลับกันเออเอาสีขาวให้แม่ด้วยค่ะสองชิ้น
ขาวสอง
หยิบมาเลยค่ะเออ ค่ะ แล้วหนูอยากกินอะไรอีกคะ
หนูอยากกิน แป๊บนึงนะดูก่อน
original ไหม
อันนี้น่ากินอ่ะคืออะไรอ่ะ
หนูอยากกินอันนี้ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อลองดูนมสดนมโดนัทนมสด
เอาอันหนึ่ง
เอาอันหนึ่ง
น่ากิน นี่ไหม ข้างบน
เอาอันนี้
ให้ถือหน่อย นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อู้
ได้อีกลูก
แป๊บนึงนะ จับ
ได้อีกสี่ชิ้นค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อ่ะน่ากิน
อ่าฮะ
เอาอันนี้ไส้อะไรอ่ะ
อ่า บูวาบาวาเรียนค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจมีไส้หนูไม่กินมั้ง
สตรอเบอรี่
หนูไม่กินหรือเปล่าหนูกินหรือเปล่า
แป๊บนึง
นี่เอาถั่วให้แม่อันหนึ่ง
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ ขยับดีๆขยับสองชิ้นนี้ไปด้วยกัน
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ เออ
นี่แหละจะเอานี้ เอาอันนี้
เอาอันนี้อีกชิ้นหนึ่งลูกข้างบนอีกชิ้นหนึ่งใช่ค่ะ
อันนี้เหรอ นี่
อ่ะ ขยับมาทางนี้ลูกขยับสลับกัน
เอานี่อะไรปะ
เอาไม่เอาไม่เอาพอนเดลิงช็อกโกแลตอันหนึ่ง
หนูขอ หนูขอกินด้วยได้ไหมอันนี้
ได้ค่ะมา
มือนะ
นับสิครบ10ยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกอันหนึ่ง
โอเคเอา
ทุกคนนี้
โอเค
คนละสอง
ยิ้มหวานเลยค่ะ โอเคหยิบมาค่ะ
โอเค
ครบยังคะ
คนละหนึ่งอันนะ
โอเคเราไปจ่ายเงินกันค่ะ
ไปจ่ายเงินกั
มา
น
ถือไปลูกถือดีๆนะคะ มา มาหันมายิ้มหวานหน่อย จ่ายเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอโอนได้ไหมคะ บ๊ายบาย